โรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก บนที่ดินของวัดไร่ขิง ซึ่งเป็นธรณีสงฆ์ จำนวนที่ดิน เก้า ไร่ หนึ่ง งาน สิบสอง ตารางวา ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบเอ็ด หมู่ สอง ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม คน มีเขตพื้นที่บริการจำนวน สิบ หมู่บ้าน ในตำบลไร่ขิงและตำบลท่าตลาด อักษรย่อ วรข อัตลักษณ์ของนักเรียน นักเรียนมีวินัยใฝ่ในธรรม เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมหลักธรรม ค่านิยมของโรงเรียน โรงเรียนวัดไร่ขิง มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มากกว่าการศึกษา School Plus Student More Education สีประจำโรงเรียนคือสีม่วงขาว สัญลักษณ์ของโรงเรียนคือหลวงพ่อวัดไร่ขิง โรงเรียนมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะรอบด้าน มีศักยภาพและความพร้อมในการพัฒนาตนเอง ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษา มีความสามารถในการดำรงชีวิตแห่งสังคมยุคใหม่ ปลูกฝังให้มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม ตามหลักธรรม และน้อมนำศาสตร์พระราชา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืน เพื่อให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข บนพื้นฐานของความพอเพียง
เป็นครูใช่ไหม ขอฝากเด็กๆด้วยนะ ช่วยสอนให้เขาเป็นคนดี พระราชดำรัสรัชกาลที่เก้า เมื่อครั้งเสด็จประพาสภาคเหนือครั้งแรก ในวันที่หนึ่งมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย พระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน นี่คือโรงเรียนที่รัฐมนตรีต้องการ
โรงเรียนวัดไร่ขิงได้มีโอกาสต้อนรับการตรวจเยี่ยมการดำเนินงานการจัดการศึกษาจากพณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การบริหารงานของโรงเรียน ยึดหลักธรรมาภิบาล การทำงานเป็นทีม และปฏิบัติงานตามความสามารถ ความถนัดของบุคลากรโดยครูและบุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น การวางแผน และร่วมมือปฏิบัติงาน มีการกำกับติดตามและประเมินผลอย่างเป็นระบบ สร้างความตระหนักรู้แก่ครูและบุคลากร รักเชิดชูหน่วยงาน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน แสวงหาความร่วมมือในการจัดการศึกษา และพัฒนาสถานศึกษา จากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรเอกชน และหน่วยงานทางราชการอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมมือดำเนินงาน ตอบสนองต่อความต้องการของผู้รับบริการในสถานศึกษา และตอบสนองต่อนโยบายของต้นสังกัด ตามเจตนารมณ์ในการจัดการศึกษาที่กำหนดไว้ของประเทศ โรงเรียนวัดไร่ขิง จึงได้แสวงหาความร่วมมือจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย Stakeholder โดยใช้นวัตกรรมแห่งความร่วมมือในการขับเคลื่อนการดำเนินงานคือ Trends Model อย่างไรก็ตาม การสร้างคนดีสู่สังคมนั้น ในปัจจุบันมีความแตกต่างทางความคิด ฐานะทางสังคม
ต้องการคนดีมากกว่าวันนี้
ทำให้สังคมกว่าคนเก่ง หรืออาจดีและเก่งก็ย่อมได้ โรงเรียนวัดไร่ขิง ซึ่งเป็นโรงเรียนในอุปถัมภ์ของวัดไร่ขิงพระอารามหลวง โดยมีพระธรรมวชิรานุวัตร เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงพระอารามหลวง เจ้าคณะภาค สิบสี่ เป็นประธานองค์อุปถัมภ์ ท่านได้มอบคำสอนอันมีค่ายิ่งให้กับคณะครู ผู้บริหาร ผู้ปกครองและนักเรียนว่า ศีลทำให้บุคคลเป็นคนดี มีความสุข สงบ เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม โรงเรียนจึงน้อมรับมาขับเคลื่อนภายใต้นวัตกรรม การบริหารงานภายใต้รูปแบบ รู้ ศีล เห็น ธรรม เพื่อนำมาขับเคลื่อนสถานศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้มีสมรรถนะในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข บนความพอเพียงอย่างยั่งยืน จากค่านิยมของสถานศึกษาที่ว่า โรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีมากกว่าการศึกษา โรงเรียนจึงได้กำหนดหลักสูตรสถานศึกษา และแนวทางการจัดการเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย เหมาะสมกับความต้องการและวัยของผู้เรียน ทั้งในด้านความรู้ ทรานสกิล ใน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ อีกทั้งยังได้เสริมกิจกรรมเสริมหลักสูตรเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีมากกว่าความรู้ คือ มีทักษะชีวิต โรงเรียนวัดไร่ขิง เป็นสถานศึกษาที่มุ่งสร้างคนดี คนเก่ง และมีความสุขสู่สังคม ผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตผู้เรียน คือ กิจกรรมตามหลักการ สี่ เอช Head Hand Help และ Heart ซึ่งการจัดกิจกรรมนี้สามารถสร้างโอกาสทางการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ตามแนวทางการเรียนรู้ STEM Education สามารถต่อยอดสู่โครงงานอาชีพ โครงงานวิชาการที่มีคุณภาพ และแปรสู่การเป็นผู้สร้างผลิตภัณฑ์ นวัตกรรม ตามเจตนารมณ์ Thailand สี่จุดศูนย์ เป็นผู้สร้างมากกว่าผู้ซื้อ ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ของสถานศึกษา สร้างพื้นฐานการรักอาชีพ สร้างประสบการณ์ระหว่างเรียน และสร้างรายได้โดยการบริหารงานผ่านชมรมของตนเองตามระดับสายชั้น ฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแบบหมุนเวียน Rotation Based Learning มีการหมุนเวียนฐานการเรียนรู้ในสายชั้น โดยมีนักเรียนแกนนำและครูเป็นวิทยากรประจำฐาน มีการเรียนรู้ร่วมกัน พัฒนาและต่อยอดองค์ความรู้ นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ครบทุกฐานในห้องเรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะตามแนวทางภาพลักษณ์ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด Portrait of a twenty-first Century Learner การพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะรอบด้าน มีศักยภาพและความพร้อมสามารถดำรงชีวิตร่วมกันได้ในสังคมยุคใหม่ โดยน้อมนำศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นกรอบแนวคิดในการสร้างกิจกรรม ในการพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้ร่วมกันออกแบบแนวคิดเพื่อเป็นฐานราก ในการเสริมสร้างโอกาสให้นักเรียนร่วมกันแสดงความคิดเห็น เพื่อกำหนดสิ่งที่นักเรียนต้องการเรียนรู้ และพัฒนาต่อยอดโดยตัวนักเรียนเองที่เรียกว่าการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยมีครูเป็นผู้สนับสนุนการเป็นที่ปรึกษาตามหลักแนวคิดพื้นฐานคือ ทำมูลค่าให้มากกว่าคุณค่า และสร้างคุณค่าให้มากกว่ามูลค่า หมายถึง การสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่ออกจากรอบตัวที่อาจไม่มีคุณค่า เช่น ของเหลือใช้ วัสดุเหลือทิ้ง ขยะรีไซเคิล นำมาสร้างมูลค่าให้เกิดขึ้น เกิดราคาและผลตอบแทน ในทางเดียวกัน มูลค่าที่เกิดขึ้นอาจไม่มากนัก แต่ผนวกการสร้างคุณค่าทางมิติทางสังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม ทำให้เกิดความสมดุล เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลง ตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วง สองเงื่อนไข สี่มิติ ผลผลิตจากการดำเนินการคือ หนึ่ง ห้องเรียน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ One Class One Product และร่วมกันคัดเลือกระหว่างครู นักเรียน ผู้ปกครอง สู่ หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ One School One Product รวมทั้งยังเป็นการสร้างแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และหน่วยงานที่สนใจมาศึกษา ผ่านระบบออนไลน์ โดยการสร้าง คิว อาร์ Code เพื่อประหยัดคน ประหยัดกระดาษ Paperless Less Human จึงได้รับความสนใจ และมีผู้มาร่วมศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นจำนวนมาก อีกหนึ่งผลผลิตที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนเป็นฐานการศึกษาเรียนรู้ในองค์ความรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ โคกหนองนาโมเดล คณะครู นักเรียนจึงเกิดแนวคิดในการสร้างแหล่งเรียนรู้ โดยใช้ลังแผงไข่กระดาษมาดัดแปลงแต่งปั้นเป็นโคกหนองนาจำลอง บนพื้นที่ ห้าคูณแปด ตารางเมตร โดยใช้ระบบดิจิทัล เป็นสื่อกลางในการจัดการเรียนรู้ Knowledge Management จากแหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล ออนไลน์ นำมาเป็นฐานความรู้ ยี่สิบสอง ฐาน ในโมเดลจำลองนี้ เช่น คิว อาร์ Code กังหันลม สูบน้ำ คิว อาร์ Code ป่า สาม อย่าง ประโยชน์ สี่ อย่าง คิว อาร์ Code การออกแบบโคกหนองนาที่ถูกต้อง คิว อาร์ Code ระบบชลประทานคลองไส้ไก่ เป็นต้น โดยมีนักปราชญ์น้อยเป็นผู้ช่วยนำเสนอ และถ่ายทอดความรู้ที่นักเรียนได้รับมาสู่ผู้ที่ต้องการศึกษา การเรียนรู้ทั่วไป จากการดำเนินงานข้างต้นในหลาย ๆ รูปแบบ จะเห็นได้ว่า โรงเรียน ครู นักเรียน ได้ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ด้วยตนเอง เข้าถึงองค์ความรู้ที่หลากหลายในโลกออนไลน์ ตามที่กล่าวว่า หนังสือฟรี หนังสือดีมีมากมาย โดยผู้บริหารได้เสนอรูปแบบวิธีคิด วิธีปฏิบัติให้กับคณะครูและบุคลากรว่า วันนี้ ครูไม่ใช่แค่เรา แต่ครูดี ครูเก่ง มีอยู่ในโลกดิจิทัลมากมาย จงช่วยกัน ชวนครูเหล่านั้นมาโรงเรียนของเรา แนวทางวิธีปฏิบัติ แพส Model P Personalized Learning การเรียนรู้เฉพาะบุคคล A Artificial Teacher การจัดการเรียนรู้โดยครู ทำหน้าที่ป้อนข้อมูลที่จำเป็นที่ส่งเสริมการเรียนรู้ S Self-Directed Learning การเรียนรู้ซึ่งผู้เรียนรับผิดชอบในการเรียนของตนเอง S Study Anywhere Anytime นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา รูปแบบวิธีปฏิบัตินี้ลดความเหลื่อมล้ำและสร้างโอกาสทางการเรียนรู้ให้มีความเท่าเทียมกัน เช่นในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดความยากลำบากในการจัดการเรียนการสอน ผู้บริหาร ครู จึงระดมความคิดที่จะแก้ไขปัญหาจากสถานการณ์ดังกล่าว โดยมีนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเป็นกรอบแนวทางคือ Deep Model ดังนั้นโรงเรียนวัดไร่ขิง จึงเกิดรูปแบบการเรียนรู้ที่เรียกว่า เข้าถึง เรียนรู้ ดูแลเป็น เพื่อแก้ปัญหาความถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss นวัตกรรมของโรงเรียนคือ ดับเบิลยู อาร์ เค Platform โดยแบ่งเป็นสองส่วน คือ บ้านคือโรงเรียน Home to School และโรงเรียนคือบ้าน School to Home โดยใช้เงื่อนไขการเรียนรู้ P A S Model เป็นกรอบกำหนดวิธีการเรียนรู้ในยุคใหม่ คือ ผู้เรียนสามารถเลือกเรียนเองได้จากตารางเรียนล่วงหน้า โดยมีครูในโลกไซเบอร์เป็นผู้สอน โดยวิธีออนไลน์ ออฟไลน์ และนักเรียนสามารถยังเรียนได้ด้วยตนเอง ผ่านการชม ฟัง คิด และหาคำตอบด้วยตนเอง สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ทั้งในแบบออนไลน์ ออฟไลน์ และ on hand จนทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ นักเรียนชั้นอนุบาล สอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เลื่อนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถทำคะแนน อาร์ ที ได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม จำนวน สี่สิบเอ็ด คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเลื่อนชั้นขึ้นมาเป็นประถมศึกษาปีที่ สาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคะแนน เอ็น ที อยู่ในระดับที่สูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ตาม การสร้างคนดีสู่สังคมนั้น ในปัจจุบันมีความแตกต่างทางความคิด ฐานะทางสังคม ทำให้สังคมทุกวันนี้ต้องการคนดีสู่สังคม โรงเรียนวัดไร่ขิง ซึ่งเป็นโรงเรียนในอุปถัมภ์ของวัดไร่ขิงพระอารามหลวง โดยมีพระธรรมวชิรานุวัตรเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงพระอารามหลวง เจ้าคณะภาค สิบสี่ เป็นประธานองค์อุปถัมภ์ ท่านได้มอบคำสอนอันมีค่ายิ่งให้กับคณะครู ผู้บริหาร ผู้ปกครองและนักเรียนว่า ศีลทำให้บุคคลเป็นคนดี มีความสุข สงบ เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม โรงเรียนจึงน้อมรับมาขับเคลื่อนภายใต้นวัตกรรม การบริหารงานภายใต้รูปแบบ รู้ ศีล เห็น ธรรม เพื่อนำมาขับเคลื่อนสถานศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้มีสมรรถนะในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข บนความพอเพียงอย่างยั่งยืน นำไปสู่การเป็นนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ จนได้รับรางวัลในระดับโรงเรียนประถมศึกษาอันดับหนึ่งของจังหวัดนครปฐม และรางวัลอันดับหนึ่งในระดับเขตตรวจราชการ รางวัลระดับภาค ซึ่งเทียบเคียงรางวัลระดับประเทศ จากนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานในข้อที่หนึ่ง เรื่องการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ด้านที่สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณภาพ ด้านที่สาม การมีงานทำ และด้านที่สี่ เป็นพลเมืองที่ดี โดยส่งเสริมการดำเนินการ และส่งเสริมสามเสาหลักสู่ห้องเรียนวิถีใหม่ ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล โรงเรียนจึงได้ร่วมดำเนินการ พัฒนานวัตกรรมเพื่อสร้างคนดีสู่สังคม โดยดำเนินการภายใต้โครงการ โรงเรียนรักษาศีลห้า สร้างคนดีสู่สังคม ซึ่งมีกิจกรรมที่หลากหลาย เป็นไปตามยุคสมัย และความต้องการของผู้เรียน ที่สามารถเข้าถึงหลักธรรมศีลห้า ผ่านระบบดิจิทัล ได้แก่ กิจกรรมเช็คอินศีลห้า กิจกรรมหมุนเวียนเรียนรู้ ตู้พระธรรมออนไลน์ ตู้เติมศีลดิจิทัล สารานุกรมหมุนเวียน แกนนำศีลห้า และกิจกรรมเด็กอวดดี ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัล เป็นโรงเรียนรักษาศีลห้าต้นแบบ ภายใต้โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้าระดับประเทศ และเป็นแบบอย่างที่ดี ได้รับเชิญไปนำเสนองานในหน่วยงานการศึกษา และในมหกรรม ส่งเสริมหมู่บ้านรักษาศีลห้าระดับประเทศ โดยมีผู้ให้ความสนใจมาเรียนรู้ และทดลองใช้นวัตกรรมเป็นจำนวนมาก รวมทั้งมีหน่วยงานต่างๆ มาศึกษาเรียนรู้ดูงานโดยตลอด ด้านนโยบาย เสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนวัดไร่ขิงได้พัฒนานวัตกรรมด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้นวัตกรรม รู้ภัยเข้าถึงธรรมโมเดล ซึ่งได้รับรางวัลระดับภาค เทียบเคียงเท่ากับระดับประเทศ โดยรับรางวัลในระดับทอง ส่งผลให้เกิดนวัตกรรมคู่ขนาน ในการสร้างความปลอดภัยและเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน คือ นวัตกรรมด้านยาเสพติด สถานศึกษาสีขาว ซึ่งผลงาน รู้ภัยเข้าถึงธรรมนำสู่สถานศึกษาสีขาว และได้รับรางวัลการเป็นแบบอย่างที่ดี ในระดับเหรียญทอง จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ การนำเสนอผลงานวิจัย นวัตกรรม ผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice งานแลบสคูลก้าวไกล เทิดไท้องค์ราชัน สานฝันสู่สากลระดับภูมิภาค ภาคกลางและภาคตะวันตก และภาคตะวันออก จากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลโรงเรียนต้นแบบ นักเรียนไทยสุขภาพดี ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับภูมิภาค จากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านเกณฑ์การพิจารณายกระดับคุณภาพโรงเรียน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณธรรมระดับ สาม ดาว สพฐ ของพื้นที่การศึกษาประจำเขตตรวจราชการที่ สาม รางวัลทรงคุณค่า เอ็น พี ที สอง Award โรงเรียนที่มีนักเรียนตั้งแต่ หกร้อยหนึ่ง คนขึ้นไป ชนะเลิศ เหรียญทองจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต สอง โรงเรียนต้นแบบการเรียนการสอนประวัติศาสตร์วิถีใหม่ ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และการใช้สื่อแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต สอง สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต สอง รางวัลยอดเยี่ยมอันดับหนึ่ง ระบบการดูแลช่วยเหลือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตตรวจราชการ ประเภทสถานศึกษา ประถมขนาดใหญ่พิเศษ มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในระดับ เอ เอ การดำเนินงานเพื่อการตอบรับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ในด้านการยกระดับคุณภาพการศึกษา โรงเรียนวัดไร่ขิงได้กำหนดวิสัยทัศน์ในการมุ่งให้สถานศึกษาจัดการเรียนรู้สู่สมรรถนะตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สู่การปฏิบัติอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อสร้างสมรรถนะที่จำเป็นในโลกยุคใหม่ มีการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมพหุปัญญาให้กับผู้เรียน โดยเน้นการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงในรูปแบบ Active Learning สเต็ม Education และ Coding สนับสนุนให้ผู้เรียนทุกช่วงวัยได้เรียนรู้ตามความสนใจผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มที่หลากหลาย ในด้านกระบวนการเรียนรู้และส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อพัฒนาสมรรถนะทางด้านซอฟต์พาวเวอร์ให้กับผู้เรียน โรงเรียนวัดไร่ขิงได้จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรให้กับผู้เรียน โดยบูรณาการกับกิจกรรมยามเช้า Morning Act เช่น ทุกวันจันทร์จะส่งเสริมการออกกำลังกาย ปลูกฝังกีฬามวยไทย ไทยไฟท์ วันอังคาร และวันพฤหัสบดี นักเรียน พบครูผู้บริหาร ปลูกฝังอบรมวินัยคุณธรรม วันพุธ ส่งเสริมภาษาต่างประเทศ กิจกรรมอังกฤษฟุตฟิตฟอร์ไฟวันศุกร์ บอกเล่าเรื่องราว ข้อคิดดีๆ สุขศีลธรรม นำหลักธรรม ข้อคิดข้อปฏิบัติที่ดี มาบรรยายหน้าเสาธง ส่งเสริมการรักและภูมิใจในท้องถิ่น และประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น โดยจัดกิจกรรมนักเรียนแกนนำมัคคุเทศก์น้อย นักปราชญ์น้อย โดยใช้กายภาพ และแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นเป็นฐาน เช่น วัดไร่ขิงพระอารามหลวง แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เกาะลัดอีแท่น จนทำให้มีผู้สนใจทั้งในระดับหน่วยงานในจังหวัด และหน่วยงานต่างๆ ทั่วไปในทุกภูมิภาค สนใจมาศึกษาดูงานเป็นจำนวนมาก และเป็นเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนา ร่วมกันต่อยอด และเกิดความสำเร็จร่วมกัน เช่น โคกหนองนาโมเดลผ่านระบบดิจิตอล ฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สี่สิบแปด ฐานผ่าน คิว อาร์ Code โดยใช้รูปแบบลดกระดาษ ลดบุคลากร Paperless Less Human การเข้ามาเรียนรู้ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียที่โรงเรียนตั้งขึ้น เช่น YouTube ฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เป็นต้น จากวิสัยทัศน์ของโรงเรียน คณะผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ยังคงมีความมุ่งมั่นที่จะดำเนินการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นไปตามความมุ่งหมายของวิสัยทัศน์ โดยอุทิศแรงกาย แรงใจ และสติปัญญา เพื่อนำพาผู้เรียน ให้เป็นคนดีของชุมชน สังคม และประเทศชาติ เป็นพลังสำคัญที่จะนำพาความสุขความเจริญก้าวหน้ามาสู่สังคมและประเทศชาติต่อไป สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านที่มาช่วยเติมเต็ม เสนอแนะ ในโอกาสนี้ทางโรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศ จะขอนำคำแนะนำเพื่อไปพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาต่อไป